สวัสดีครับผม วันนี้เป็นวันแรงงานวันที่หนึ่งพฤษภานะครับ ผมก็เพิ่งจะว่างมาพากย์เสียงใส่ครับ วันนี้ก็พาลูกชายมาเที่ยวครับ เที่ยวชมสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับ นี่ก็ลูกชายก็เห็นลิงเห็นพวกคิงคองพวกอะไรก็ทำตามครับ ตามภาษาเด็กน้อยครับ ตามจินตนาการของเด็ก เขาจะชอบครับ วันนี้ก็จะมืดนิดนึงนะครับ จะย้อนแสงนิดนึงเพราะฟ้าฝนครึ้มมากทำท่าจะตกครับ ช่วงนี้ก็จะประมาณใกล้ๆบ่ายสองบ่ายสามแล้วครับ ผมก็ทำคลิป นี่ก็เป็นตัวผมเองแล้วก็ลูกชาย แฟนเขาจะนั่งอีกฝั่งนึงนะครับ นี่ก็เป็นรถไฟนะครับ รถไฟที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวครับ ก็ค่าใช้จ่ายเปิดเสร็จก็ร้อยหนึ่งพอดีครับ ผู้ใหญ่ก็คนละ สามสิบห้าบาท แล้วก็รวมเด็กน้อยอีก ตอนนี้ผมใกล้จะกลับแล้วครับ พอดีมาเจอรถไฟลูกชายอยากขึ้นก็เลยให้ลูกชายขึ้น ถ้าไม่ขึ้นเขาจะงอแงเขาอยากเขาชอบขึ้นรถไฟ รถกอล์ฟ รถกอล์ฟผมก็เช่าพาลูกชายกับแฟนขี่รอบแล้วครับ รอบหนึ่งก็ ถ้าเป็นรถกอล์ฟก็จะอยู่ที่ราคาที่ห้าร้อยครับ แล้วก็มีวางมัดจำห้าสิบบาท แล้วก็เขาจะเอาบัตรประชาชนหรือใบขับขี่เราก็ได้ครับ เป็นการค้ำประกันไว้ เพื่อป้องกันรถเขาชำรุดเสียหาย เพราะรถกอล์ฟเขาจะเป็นรถไฟฟ้าครับ จะไม่ใช้น้ำมัน ก็ขับขี่ถามว่าขับคล่องไหม ก็ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ครับ ค่อยๆไป ก็ขับขี่ตามตามหลังเขา คนที่เขาไปก่อนเรา เราก็ตามเขา ถามว่ารู้จักกันไหม ก็ไม่รู้จักกันหรอกครับ ก็ตามเขาไปเฉยๆ <laughs> พาลูกชายไปดูเอ่ออะไรนะ แม่ฮิปโป แล้วก็มีช้าง มีพวกเสือ พวกอะไรต่างๆ สัตว์ต่างๆ ตอนที่นั่งบนรถก็จะไม่เห็นอะไรครับ จะเห็นผมกับลูกชายอย่างเดียว เพราะข้างๆบางทีก็จะกล้องจะโฟกัสไม่เห็นครับ มันจะมืดมาก นานๆทีครับได้พักผ่อนได้หยุดก็อยากถ่ายภาพบรรยากาศเก็บไว้ครับ เผื่อวันหนึ่งวันเวลาผ่านไปปีสองปีหรือห้าปีสิบปีผ่านไปเราย้อนกลับมาดูคลิปตัวเองกับลูกชาย หรือไม่เขาเห็นคลิปตัวเองเขาจะได้จำไว้ว่าครั้งหนึ่งป๊าป๊ากับแม่จ๋าพาเข้ามาเที่ยว สวนสัตว์เปิดเขาเขียวประมาณนี้ครับ เป็นสตอรี่เก็บไว้ เป็นความทรงจำที่บางสิ่งบางอย่าง ถึงเราจะย้อนกลับมาได้แต่วันเวลาแล้วก็สถานที่เหมือนเดิมแต่วันเวลาจะไม่เหมือนเดิมครับ จะเปลี่ยนไป และก็อีกอย่างอายุเราก็จะเพิ่มมากขึ้น อย่างน้อยเราก็เก็บความทรงจำไว้ความน่ารักของลูกเราครับ ไว้พบกันใหม่นะครับผมครับ สวัสดีครับ